นะคะ เข้าข้างในไหมพี่หนูเตรียมนะ
ไม่เป็นไรครับตรงนี้ครับ
ค่ะวันนี้วันที่สิบแปดตุลาคมหกสี่เนาะคราวนี้ทีมของเทศบาล
คืออย่างนี้ระบบน้ำตอนนี้นะน้ำเขื่อนเจ้าพระยาของเราเนี่ยมันไม่สูงจนน่ากลัว
ทาง พี่อนนท์
น้ำระดับเจ้าพระยาตอนนี้กำลังทรงตัวถ้า
แล้วก็ พี่จรูญ
น้ำเจ้าพระยาณเวลาเนี้ย
แล้วก็
มันจะไม่กระทบกับ
ท่านมา
ในคลองรังสิตก็คือพื้นที่ของเราแต่ตอนเนี้ย
พี่จรูญสวัสดีค่ะ นะคะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้เรานะคะ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยน้ำล้นน้ำเยอะเขาก็เลยเร่งระบายออกมาทางคลองระพีพัฒน์ตรงคลองสิบสามแล้วก็แยกน้ำเข้ามาตามคลองซอยมาสู่คลองรังสิตของเราเพื่อให้คลองรังสิตของเราเนี่ยช่วยสูบออก ระบายออกตรงประตูดำรังสิตแล้วก็ส่วนหนึ่งตอนนี้เขื่อนท่าด่านก็น้ำเยอะ
อืม
น้ำเยอะเขาก็เร่งปล่อยส่วนหนึ่งออกนู่นแม่น้ำนครนายกออกบางน้ำเปรี้ยว
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ออกทางคลองสามสิบอุโมงค์แล้วก็มาเข้าคลองซอยทางหนองเสือทางอะไรของเราตรงนี้นะครับก็ก็มันก็กลายเป็นว่าตอนนี้น้ำเนี่ยมาประดังในคลองเราณเวลาเนี้ยวันเนี้ยน้ำที่นอกประตูดำรังสิตของเราเนี่ยมันสูงกว่าของในคลองรังสิตเนี่ยเมตรกว่า
อืม
เพราะนั้นเวลาเราสูบอัดออกไปเยอะเนี่ยสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราสูบอัดไปเยอะทางนู้นเขาเดือดร้อนทางทางหน้าเขื่อน ทางหน้าเขื่อนเขาเดือดร้อนเขาก็เลยขอให้เราเนี่ยเบาการสูบเต็มที่คือชะลอลงนิดนึงให้เรารับไว้หน่อยนึงประมาณยี่สิบเซน ทีนี้ไอ้น้ำยี่สิบเซนเนี่ยมันก็เลยมีผลกระจายไปทั่วทั้งตำบลประชาธิปัตย์ของเราตอนนี้ที่ที่เราถ้าเราดูในไลน์กลุ่ม ผู้ประสานงานจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
ในจุดที่ลุ่มต่ำเนี่ยตอนนี้น้ำขึ้นสูงประมาณยี่สิบเซน ก็คือทางกรมชลเนี่ยทางข้างนอกอ่ะเขาขอร้องให้เราเลี้ยงระดับน้ำไประดับนี้ทีนี้เราก็รังสิตเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะแก้ไขยังไงตรงไหนที่มีปัญหาอย่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยระดับน้ำเราเกรงว่าน้ำจะเข้ามาเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยโอเคมันเข้ามาแน่เพราะน้ำคลองมันยันอยู่ตอนนี้
อืม
ทีนี้เราก็เร่งสูบออกไม่ได้แต่ว่าเราก็ แก้ปัญหาโดยการไปอุดไอ้รูโหว่ที่เราคาดว่าน้ำอาจจะซึมเข้ามาได้ตามประตูต่างๆอย่างจุดที่ว่าเนี่ยตรงปากซอยสะพานเหลืองเนี่ยซอยห้าสี่เนี่ยแถบตะวันออกเนี่ยตรงประตูตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปปิดให้มันสนิทขึ้นเพื่อเราไม่แน่ใจว่าน้ำมันเข้ามาได้หรือเปล่าเพราะถ้าเข้ามาได้เท่ากับเราสูบวนอยู่ประตูน้ำประตู
อืม
สูบตรงนัทดาเราสูบไม่ได้หยุดเพราะนั้นน้ำมันก็ยังไม่แห้งสนิทเพราะนั้นมันก็อาจจะเกิดจากตรงนี้ที่น้ำมันซึมเข้ามาได้นะครับเบื้องต้นเบื้องต้นมันจะเป็นลักษณะนี้การบริหารจัดการน้ำตรงพื้นที่ตรงนี้
อืม
เพราะนั้นถ้า เราอุดรูรั่วทั้งหมด ที่น้ำจะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้หลังถนนเรียบคลองเนี่ยถ้าน้ำมันเข้ามาไม่ได้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันไม่เยอะเพราะนั้นน้ำเนี่ยมันน่าจะจบมันน่าจะแห้งได้เพราะนั้นมันก็อาจจะเกิดตรงนี้เดี๋ยวเราจะเร่งสำรวจดูว่าตรงไหนบ้างที่น้ำมันไอ้ส่วนด้านหลังเนี่ยที่ชนลำสามแก้วเนี่ย
อืม
เราไม่มีน้ำที่เข้ามาทางพื้นที่ของเราได้
อืม
เห็นไหมเพราะลำสามแก้วเขาก็สูบอยู่น้ำก็ไม่เข้ามาลำรางไอ้ตรงชมฟ้าไปตรงนั้นก็น้ำก็ไม่เอ่อมาทางนี้เห็นไหมครับเพราะนั้นเพราะนั้นปัญหาน้ำในเอเรียพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะไม่มีปัญหาถ้าน้ำมันไม่รั่วยันขึ้นมาแล้วเครื่องเราสูบอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องฝนตกนิ่งๆลงในพื้นที่
อืม อ๋อ
มันก็จะมันก็จะมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำที่จะเอ่อเข้ามาในหมู่บ้านแล้วขังเป็นระยะเวลานานแต่ถ้าเป็นน้ำฝนมันจะนาน อาจจะใช้เวลาสองสามชั่วโมงฝ่าฝนมันจะ เผื่ออาจจะฝ่าเพราะน้ำในในท่อเรามันปิ่มมันปิ่มเพราะนั้นมันอาจจะใช้เวลานานภาวนาอย่าให้ฝนตกลงในพื้นที่เราถ้าตกนอกพื้นที่เราพื้นที่ตรงเนี้ยนะมันจะไม่มีปัญหาเลยตกให้มันตกเหนือถนนเราไปทางนู้นกันแล้วกันแล้วเราจะใช้วิธีสูบออกเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะไปอุดท่อต่างๆไล่ดูท่อในส่วนน้ำบึงเนี่ย
อืม
เราเบนเข้ากับบ่อพักบ่อท้ายบ่อแรกเข้ามาทุกปีเราก็ทำอย่างนั้นแล้วน้ำก็จะไหลลงโดยธรรมชาตินั้นมันมันก็จะคือมันเป็นน้ำก้อนเดียวกันง่ายๆน้ำก้อนเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสูบไปบล็อกตรงนั้นไม่ให้ไหลมาตรงนี้มันก็ไหลเข้าอยู่ดีมันก็เข้าตามธรรมชาติมันแต่ถ้าเราสูบทั้งผืนเลยตั้งแต่เนี่ยตรงนี้ไปยันชมฟ้านู่นเลยมันจะจบเลยปัญหาก็จบ
อืม อืม
ครับมันมีระบายออกอยู่แล้วเราทำไว้อยู่แล้วตรง
แยกอะตรงแยก
อืม
ครับตรงแยกที่เห็นนี่
คอคอด คอ
น้ำตรงนั้นจะลงไปนะแล้วก็ไปลงที่
เพราะตรงนี้มันมันตัดไปอยู่แล้ว
ท่อแล้วก็ไปลงสู่รัชดา ครับเบื้องต้นจะเป็นอย่างนี้
ตอนตอนนี้ครับที่ที่ที่ผมแยก
ครับ
ก็คือเอ่อตอนเนี้ยน้ำน้ำภายนอกนะครับจากบึงเนี่ยมันสูบขึ้นมาเยอะแล้วมากกว่าข้างในเพราะข้างในเนี่ยเราสูบเลี้ยงอยู่
ครับ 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 ครับ
ถูกไหมฮะแต่คราวนี้มันมีน้ำใต้ดินที่มันเข้าตรงซอยสิบสี่ มันมันท่วมท่วมอยู่ประมาณแผ่นนึงนะครับคราวนี้เนี่ย
ครับ
ข้อสอง
มันเข้าใต้
ครับครับ
แล้วก็เข้าในบ้าน
ครับ
คือที่ขอในเมืองไปคือ
น้องน้อง รบกวนแจกเลย
เข้าใจ คือถ้าเราจะไปอย่างที่บอกเราจะไปอุดเราจะอุดตรงไหนเพราะว่าน้ำมันกระจายไปทั่วแล้วมันเข้าใต้หมดแต่ตอนนี้น้ำมันเข้าใต้หมดเลยเนี่ย
รบกวนยื่นให้แกหน่อย ทางนี้เลยเดี๋ยวไล่ไปหาพี่ป้อง
มัน
มันมีแค่สี่
ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาโดยภาพรวมอย่างที่ผมบอกเนี่ยสูบน้ำให้มันพ้นไปจากแอเรียพื้นที่นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะจบทั้งหมดเลยมันไม่ใช่แค่หลังเดียวหรอกเดี๋ยวพอถ้าน้ำในคลองมันเพิ่มอีกสิบเซนเนี่ยบ้านหลังที่ว่าเริ่มดันขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้ดันแค่หลังนั้นแหละหลังอื่นที่ที่มีพื้นที่ในระดับไล่ขึ้นมามันก็จะเริ่มหลังอื่นไปเรื่อย
แจกไปก่อน อืม เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ฝากฝากพี่ป้องถือ ค่ะ
ๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเร่งดูประมาณไม่เกินสองวันเนี่ยเดี๋ยว
ขาดพี่ภาคคนหนึ่ง ขาดของพี่ภาคแก้วหนึ่งขาดอะไรก็ได้แกเอาน้ำแดงก็ได้น้ำแดงพี่ภาคจะกินน้ำแดง
ไม่เกินสองวันเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะอุดถ้ามี ความพร้อมเราอุดเสร็จ การดูดน้ำซึ่งเราดูดไม่ได้หยุดอยู่แล้วมันก็จะเร่งดึงน้ำจากแอเรียพื้นที่นี้ผมผมรับปากได้เลยว่า ไม่ไม่ไม่ถ้าฝนไม่ตกลงมานิ่งๆตรงนี้นะ น้ำไม่ที่จะเอ่อเข้ามาในนี้ไม่มีแน่นอน เดี๋ยวรอ
คือผมจริงเพิ่งสูบแล้วท่านสทบอกว่าสูบยังไงก็ไปไม่ได้น้ำดันอยู่เต็ม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ใช่
ท่อพอดี
รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึง
มันไม่มีที่ไปด้วย
เดี๋ยวโทรกลับ
ถ้า ยังไงก็ต้องสูบทางนั้นทางเดียวเพราะเราเดินเครื่องตลอดอยู่แล้ว
ถึงถึงเราจะสูบจากหมู่บ้านเราออกไปทุ่งนามันก็จะวนออกตามตามซอย
ใช่
ครับ
มันจะวนออกเข้ามาใต้ใต้
แต่มันน้ำมันไหลจากบึงเข้าตรงซอยสิบ
เดี๋ยวผมจะบล็อกตรงนั้นเอ่ออะไรนะ
แล้วมันก็จะลงมาท่อเราอยู่ดี เป็นน้ำก้อนเดียวกันในพื้นที่นี้
อืม
ซอยห้าสองห้าสี่
ของเราเนี่ยมันจะเป็นบล็อก
อะค่ะ
ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกน้องบล็อก
สี่เหลี่ยม เนี่ยเนี่ย
วันนี้บล็อกก็ได้จะบรรเทาแล้ว
เอาเอาถนนเส้นเลียบคลองเป็นหลักนะครับหนึ่งเส้นนะครับ
อืม แล้วพอจะบล็อกตรงซอยสิบสี่ได้ไหมพี่ข้างนอกกำแพงอ่ะมันน้ำมันไหล
แล้วก็ด้านข้างก็สมมาฟ้ากลางเข้าไปหนึ่งหลัก
เพราะว่าน้ำต้อง
แล้วก็ด้านหลัง
มันสูง
ให้มันยุบ
มันก็จะมี
มาก
ใช่
หมู่บ้านซึ่งมันก็ไม่มีน้ำเข้ามาทางเราอยู่แล้ว
คือยังไงก็ต้อง ต้องบล็อกตรงนู้นเพื่อให้ให้น้ำมันดึงไปเนี่ย
แล้วก็ด้านทางนี้ก็
อ๋อ
พอดึงนี่มันก็จะยุบเอง
เราก็ไปชนเป็นแนว
ต้องบอก
อืม
กำแพงก็ชมฟ้าวรางกูล
เขาว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่ว่าขอเวลา
อืม
ก็คือน้ำแอเรียพื้นที่
อีกวันสองวัน
ให้มันยุบลงหน่อยเนาะ
ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำ
ใช่
พี่เนาะ
ก้อนเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็เขาเขาก็ไม่ผันน้ำมาแล้ว
เราบริหารจัดการอย่างเงี้ยมันก็จะจบทั้งหมดทั้งระบบ
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้ก็
ครับ
ก็ไม่
ไอ้น้ำ
ค่ะ
ผืนนี้มันก็ไปท่วมบ้านที่ต่ำในซอยกุศลสามัคคีเหมือนกันเนี่ยน้ำผืนเนี้ยมันก็ไปท่วมตรงนู้นเหมือนกันเราก็ใช้วิธีเดียวกันแล้วก็อธิบายเงี้ยบอกว่าครับถ้าน้ำคลองไม่ยันขึ้นมา
อืม
เนี่ยยี่สิบเซนเนี่ยที่สองวันเนี่ย ปัญหาเนี่ยยี่สิบเซนเนี่ยเปิดดูในในของเทศบาลก็เห็นระดับ
มีไหมเข้าไหมได้เข้าเป็นรายกลุ่มหรือเปล่า
โอ้หนู report ในหมู่บ้านทุกวันเลยพี่
พี่ใช้ชื่ออะไรนะ report ของ
เอ่อในในในกลุ่มชุมชนหนูชื่อพี่เปิ้ลนัชชาค่ะ
อ๋อปณชาผมดูผมตามอยู่ในไลน์ผู้ประสานงานชุมชน
ขอบพระคุณค่ะท่านก็ขออภัยด้วยค่ะ
เดี๋ยวไงยังไงจะสอบถามท่านสท
ผมผมมีอะไรก็บอกบอกบอกผมส
ค่ะ
สอบถามสทได้เลยนะ
ทหน่องผมจะคอยตอบคำถามในนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะที่โทรมาเนี่ยผมยังไงก็ผมรายงานอยู่แล้วไม่มีปัญหา
เพราะเพราะว่าพี่ยังพี่หน้องก็ดูแลหมู่บ้านเรามาตั้งนานหลายปีมาก
ครับ ก็ก็ผมผมดูมาตั้งแต่ยังไม่เพิ่งจะเริ่มผมยิงเลย
ปีห้าสี่ก็ช่วยหมู่บ้าน
ครับห้าสี่แล้วก็ก็ดูแลน้ำอยู่เพราะผมเรื่องน้ำผมจะรู้ดีเพราะผม
ขอบคุณมาก
ใช่
อยู่กับน้ำแล้วบ้านผมก็อยู่ตรงแถวนี้ตั้งแต่เกิดเพราะน้ำผมพื้นที่นี้ผมจะรู้เรื่องน้ำประปาผมรู้แล้ว
จ้ะ พอดีทำเบอร์สอทอหนองหายด้วย
ครับ
ไม่เป็นไรโทรหาผมได้หมดอ่ะผมรายงานทางสท
ครับผมได้เหมือนกันโทรหาใครก็ได้ถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงที่มันจำเป็นนี้ก็เร่งถ้าเร่งด่วนก็โทรหาผมได้
ผู้หาเหมือนกันหมด
ค่ะ
ครับเบอร์ผมก็ในไลน์กลุ่มนั่นแหละครับศูนย์เก้าห้าเมมไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับศูนย์เก้าห้า ปีนั้นอ่ะปีห้าหกห้าเจ็ดประมาณเนี่ยปี น้ำฝนเนี่ยมันตกประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
แล้วอธิบายให้คณะกรรมการเข้าใจผมบอกว่าของมันเกิดจากคุณดูนะหมู่บ้านคุณเนี่ยรอบหมู่บ้านเนี่ยคุณกั้นไว้ด้วยรั้วคอนกรีต
อืม
แล้วคุณลองคิดเอาว่าคุณเอากระชอนมาเอามะพร้าวใส่ไปคุณน้ำเทน้ำกว่าจะไหลลงข้างล่างนานไหมแต่คุณเอามะพร้าวออกคุณเทน้ำไประดับเดียวกันน้ำพรวดลงไปเพราะอะไรเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ย รูน้ำลงเนี่ยมันน้อย
อืม
มันเล็กแล้วอะไรไม่ว่าพอฝนตกปุ๊บถังขยะน่ะมันล้ม ใบไม้เอ่ยขยะเอ่ยไปอุดรูหมดเลย
อืม
ใบไม้เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ผมว่าที่ใบไม้นี่เยอะมาก
ผมผมบอกว่าเนี่ยปัญหามันเกิดจากตรงนั้นน้ำเนี่ยมันรอที่จะลงพื้นล่างเนี่ย
หนูตัดไป
ช้ามันลงช้า พอลงช้าปุ๊บ ฝนมันตกนิ่งๆอ่ะมันไม่ได้แบบมีลมมีอะไรเนี่ย ชั่วโมงกว่าเนี่ยโอ้โหท่วมหมดเลยบ้านทุกหลังแทบจะทุกหลังเลยปีนั้นนะ
ใช่อะ
เพราะนั้นผม เฝ้าติดตามมาตลอดอะที่ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเนี่ยผมดูในไลน์ถ้ามีปัญหาที่มันหนักกว่า ไอ้นั่นผมก็จะเข้ามาตอบให้ไม่ว่าจะเป็นการวางท่อข้างหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะคอยดูตลอด
บอกเมื่อก่อนพี่หน่องจะนั่งเฝ้าตรงซอยนู้นเลยปากซอยเลย
แต่ถ้าในหมู่บ้านเนี่ยผมผมมาช่วยมาช่วยลอกท่อไปแล้ว
มา ดูแล
อ่า
มาช่วยดูไปช่วงหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันเยอะ จริงก็ต้องเรียนทางทางท่านผู้บริหารแหละเพราะผมอันนี้แอบมาช่วยบอกตรง
ครับคือมันมันยังไม่ได้ยกให้เป็นสาธารณะใช่ไหม
ใช่แอบมา
เพราะ
ยัง
ช่วย
นั้นมันเป็นนิติพอนิติเนี่ยเราก็เทศบาลนี่ไม่สามารถไปทำให้เอกชนได้ระเบียบมัน
คือมัน
อืม
วางมันบอกไว้อย่างนั้น
แล้วอย่างท่อสาธารณะที่เรารอลอกหรืออีกนานไหมพี่
แต่ถ้าขอความอนุเคราะห์ไปเป็นบางครั้ง
อันนั้นมันโล่งนะ
อนนท์
คือคือตอนนี้ครับผมถามว่า
ผมเปิดตลอดท่อนั้น
เหรอ
เออตอนนี้เราสูบ
ไม่
ไม่
มันตันแค่ตรงนี้นี่ตันแค่ใบไม้
สูบน้ำเนี่ยครับลงดิน
ครับ
ตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้นอ่ะมันยังไม่ได้ลงท่อ
อ๋อไอ้ตรง เอ่อบ้าน
ตก
บริษัท
ไม่ได้ลงตรงๆเพราะ
บริษัทขนส่ง
เนี่ยเนี่ยแค่ตรงเนี้ย
พอถึง ถึง
เออ
ที่เป็นต้นไม้มันพังท่อมันพังหมดแล้ว
เราจะสูบลงท่อตรงๆมันก็ไป
อ๋อ
แต่ว่าแต่มันก็ไปด้านนอกไงไปตรง
ไม่ทันเพราะว่าเราดูน้ำในท่อเนี่ย
อืม
ตรงตรงคอคอดอ่ะ
ไปดูน้ำในท่อข้างหน้าก็ได้ที่ผมก็ดูมาเพราะน้ำในท่อมันก็ระดับเดียวกันกับที่เราสูบออกไปน้ำตอนนี้ระดับท่อที่เราจะสูบอัดลงไปเนี่ย
เสมอกัน
น้ำในหมู่บ้านมันก็จะเท่ากับท่อข้างหน้าตรงที่จะออกน้ำในบึงก็เท่ากันกับในระดับท่อ
อืม
เพราะนั้นมันยันกันหมดเลยทุกฝ่ายผมจะบอกถ้าเราแก้เราจะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือไปทำให้มันสูบออกเร็วขึ้นอุดรอยรั่วทั้งหมดให้น้ำเนี่ยมันไม่ยันเข้ามาในหมู่บ้านเรา
อืม
หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ถมไว้ค่อนข้างต่ำ ทีแรกอะค่อนข้างต่ำผมพูดได้เลยว่าต่ำเพราะฉะนั้นพอต่ำปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอน้ำดันขึ้นมาหน่อยมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แต่ดีแล้วว่าที่ชุดที่ผ่านมาเราทำลงสูบไว้แล้วเราวางระบบท่อน้ำขนาดใหญ่ขนานถนนไว้
อืม อืม อืม
มันลิงก์ระบบน้ำไว้หมดแล้วถ้าเรายังไม่ได้ทำตรงนั้นไว้นะผมพูดได้เลยว่าป่านนี้ท่วมหมดแล้วเนี่ยท่วมหมดทุกหมู่บ้านเนี่ยที่ที่อยู่
อืม ใช่
จากคลองลงมาเพราะนั้น ตอนเนี้ย ตรงเนี้ยถือว่าไอ้นั่นแล้วล่ะปัญหาน้อยที่สุดแล้วเรื่องน้ำเพราะว่ามันมีลงสูบมีระบบดึงน้ำจากหมู่บ้านทุกหมู่บ้านไปลงสูบหมดแล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมคาดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากน้ำฝนที่ตกมานิ่งๆแล้วมันก็จะมีเรื่องรูโหว่ ที่ที่น้ำคลองตอนนี้มันสูงมากมันดันเข้ามา
อืม
ผมก็จะไปดูตรงนั้นให้นะครับตรงต้นเดี๋ยวผมไปแก้ปัญหาตรงนี้ให้อย่างนี้ก่อนนะพี่นะถ้ามีอะไรโทรหาผมโทรหาช่างอนนท์หรือโทรหา
ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้บริหารที่รู้จักได้เลยถ้าโทรหาใครไม่ได้นึกไม่ออกก็บอกผมเดี๋ยวผมดูให้ไม่มีปัญหา
พี่หน่องตลอด
ไม่เป็นไรผมบอกตั้งแต่น้ำลงน้ำท่วมก็
พี่หน่องขอบคุณมาก
มาแล้ว
ตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วช่วยหมู่บ้านตลอดเลย
แต่ก็ไปช่วยกันทั้งหมดแหละไม่ใช่ผม ก็ชุมชนทุกชุมชนก็ช่วยกันอยู่
ค่ะ
ยินดียินดีนะครับยินดีช่วยนะครับพี่
กับน้ำ ครับผมพี่มีอะไรพี่
ค่ะพี่พี่หน่องขอบคุณค่ะพี่อนนท์ขอบคุณค่
บอกได้เลยบอก
สองวัน
ะ
ได้เลย
พี่นะบอกบอก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากพี่
บอกผู้ว่าสองวัน
ครับผม
ครับ
คือถ้าสูบมันก็สูบไม่ได้เพราะมันดันดันจริงๆพี่ไปดูได้เลยเดี๋ยวผมจะบล็อกให้
ค่ะ อืม
เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวพอบล็อกแล้วเราเร่งสูบ
ครับ
เร่งสูบให้น้ำมันออกให้ไวที่สุด
ค่ะ
ถ้าถ้าเครื่องไม่ทันเราอาจจะ อาจถ้าผมมันเกิดตกมาอีกผมอาจจะต้องมาตั้งเครื่องเพิ่ม
เดี๋ยวตั้ง
อืม
ผมก็จะต้องตั้งเครื่องเพิ่มอีก
ให้เครื่องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพื่อ ให้เดือดร้อนน้อยที่สุดแล้วก็ให้มันแห้งไวที่สุด
ค่ะ
เอ่อตรงนั้นมันดึงเฉพาะแถบฝั่งตะวันตกของสะพานเหลืองครับ
อืม
มันก็จะไปช่วยในเรื่องเอ่อ เปรมปรีบ้านเดี่ยวเปรมปรีทาวน์เฮาส์
เพราะตรงนี้มันไปเนี่ยผมผมว่า น้ำไม่ทันนะถ้าเกิดสูบจริง
ลุมพินี
ตรงเนี้ยไม่ขยับเลยพี่ในบ่อหนูอะ
ครับแล้วก็
มันดันอ่ะมันไหล
ในโซนแถวๆนั้น
บ่อของ
มือมันไหล
นะครับมันจะช่วยอยู่ตรงนั้น
เทศบาลที่หนึ่งวันนั้นเปิดอะไม่กระดิกเลย
ว่ามันไหล
เมื่อวานเมื่อวานพอดีบ้านผมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพอดี
ประตูอ่ะประตูมันไม่สนิทแล้ว มันต้องไล่ซ่อม
ท่วมหมด
ที่นี่ดัก
ให้หมดประตู
ท่วมหมด
น้ำมันนิ่งผมไปดูหน้าแม่น้ำครับสว่างไม่ลอยเลย
อืม อืม
ครับ
ผมเอ๊ะแสดงว่าน้ำทางนู้นปล่อยแต่เขาเขาปิดแล้วเพราะว่าทุกวันโอ้โหน้ำไหลแรงมาก
เขาไม่ได้
อืม
เพราะว่า เขื่อนเนี่ยผมบอกอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าเขื่อนชัยนาทเนี่ยน้ำมันไม่เยอะแล้วเขาก็กักไว้ทำนา
อืม ตอนนี้น้ำมาจากบ้านหนูแล้ว
แล้วเขาคาดว่าไต้ฝุ่นเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วไม่มีไปตกเหนือเขื่อนถ้าปล่อยมาเยอะมันก็จะมีปัญหาแต่น้ำสองลูกที่มีปัญหากับเราอยู่ตอนนี้ก็คือเขื่อนนครนายกท่าด่านกับเขื่อน
ป่าสักเต็มเต็ม ป่าสัก
ป่าสักชลสิทธิ์ที่ปล่อยมาทางคลองระพีพัฒน์มาทางหนองแคแล้วก็เข้าคลองสิบสามแล้วก็เดินน้ำมาทางเราเนี่ยซอยต่างๆตั้งแต่คลองสิบสามลงมาถึงคลองหนึ่งเราเนี่ย
ปล่อยมาแล้วบ้านหนูอะ ค่ะ
เขาก็กรมชลก็มีหน้าที่บริหารจัดการว่าถ้าน้ำในคลองรังสิตมันเยอะเขาก็จะปิดประตูทั้งหมดถ้ามันน้อยพอจะช่วยได้เขาก็ เดินน้ำเบนมาทางเราแล้วก็สูบออกประตูดำหลักการบริหารเขาก็อย่างนั้นนะครับแต่แต่รับประกันเลยปีปีนี้ยังไงก็ไม่มีน้ำแบบปีห้าสี่ไม่มีไม่มีแน่นอน
อืม อืม
แล้วก็คงจะไม่มีอีกนานเพราะว่าระดับน้ำเนี่ย ภาพรวมเนี่ยเมื่อหลังจากปีห้าสี่มาแล้วเนี่ยมีการแก้ไขปัญหาโดย พื้นที่ของเราเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ด้านในพื้นที่ด้านใน เขาก็จะทำถนนถนนพหลโยธินเนี่ยเขายก ห้าสิบเซนเป็นอย่างต่ำ
อืม
ให้สูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่แล้วก็มี barrier กั้นอีกห้าสิบเซน บวกเพราะนั้นบวกมาเป็นเม็ด แล้วก็ถนนรังสิตนครนายกก็เหมือนกันถ้าดูสังเกตดูถ้าเราขับรถบางทีไม่สังเกตถนนสองแถบจะสูงต่ำไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
บางช่วงสูงกว่ากันเป็นเมตร เพราะฉะนั้นนั่นคือการวางการป้องกันน้ำไว้ step ที่สองที่จะน้ำจะลงมาแถบ แถบทิศทิศใต้ของคลองรังสิตถ้าทิศเหนือก็จะมีถนนเส้นระพีพัฒน์เส้นนู้น
อืม
ไปชนยนต์คลองสิบสาม เป็นการกั้นน้ำที่จะบ่ามาเหมือนปีปีห้าสี่น้ำปีห้าสี่บางคลองบางขุนศรีที่เอาน้ำจากเจ้าพระยาไปเลี้ยงบ้านหมี่ลพบุรีอ่ะหูช้างมันมันมันแตกถนนมันแตกพอแตกปุ๊บน้ำเจ้าพระยามันล้นทุ่งพอล้นทุ่งเพราะมันบ่าฝั่งนี้มาเลย
อืม อืม
บ่าฝั่งนี้มาจนถึงวังน้อยวังน้อยก็ไม่มีถนนกั้นก็มายันรังสิตเนี่ยมัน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 เกิดตรงนี้ปัญหาเกิดตรงนี้
อืม
ครับครับโอเคนะครับมีอะไรยินดีเลยยินดีทุกคน
พี่พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับครับเปลี่ยนใครได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้พี่พี่หน่องมาเองนะคะ
อยู่นี่ผมอยู่
ดีใจจังเลยโอเคเปิ้ลทีนี้อะไรนะ
ไม่รับแสดงผมติดติดสาย ฟัง